สวัสดีครับ เช้าสดใสที่อำเภอเกาะช้าง วันนี้รายการเกาะช้างพาเที่ยวสมชายโสดานะครับ พามาชม วิวทะเลสวยๆ ของอำเภอเกาะช้าง อันนี้เป็นหาดคลองพร้าวนะครับ หาดคลองพร้าว อากาศยามเช้าก็ประมาณนี้นะฮะสวย หลังจากเทศกาลวันหยุดหลายๆวันที่ผ่านมา นักท่องเที่ยวลงมาเที่ยวกันเยอะแยะมากมาย วันนี้อากาศยังเช้าอยู่ครับ เจ็ดโมง ช่วงเจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะครับ อากาศสดใส ทะเลเต็ม คลื่นใหญ่ฮะ วันนี้น้ำทะเลเต็มฝั่งเลย บรรยากาศตอน เช้าๆอย่างนี้ เสียงยังไม่เข้าที่นะครับ เสียงยังเป็นเสียงของ <laughs> เป็นหวัดนิดๆนิดๆนี่ฮะ อากาศยามเช้า ของอำเภอเกาะช้างนะครับ รีสอร์ทต่างๆ นักท่องเที่ยวยังนอนหลับอยู่ยังไม่ออกมาฮะ ยังไม่ออกมารับอากาศตอนเช้าๆกัน สถานที่ ชายหาดแถวนี้ช่วงเทศกาลปีใหม่เขาดาว เขาก็จุดพลุมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันมากมายเยอะแยะ จุดพลุกันเป็นพันๆเป็นหมื่นๆลูกครับที่เกาะช้าง ในเทศกาลเขาดาวปีใหม่ของอำเภอเกาะช้าง บางที เราอยู่ไกลๆไม่มีที่ไปไหนมานะฮะมาเที่ยวอำเภอเกาะช้างกัน มาชมพลุมาชม การละเล่นของอำเภอเกาะช้างที่มีหลายหลากมากมายนะครับ เช้าวันนี้เดินออกกำลังกายครับ ร่างกายต้องการการออกกำลังกายบ้าง นี่นะฮะ เลยพามาให้เที่ยวชม ภูมิทัศน์ของอำเภอเกาะช้างยามเช้าเช้า อย่าลืมนะครับนักท่องเที่ยวทั้งหลาย เทศกาลปีใหม่ ใครยังไม่มีที่ไปไหนยังไม่มีโครงการไปช้อปปิ้งที่ไหนไม่มีโครงการไป holiday เที่ยวที่ไหน เชิญนะครับมาเที่ยวอำเภอเกาะช้าง มาชมพลุชม การละเล่นต่างๆของอำเภอเกาะช้างช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับสนุกฮะที่นี่เขาดาวปีใหม่สนุกมากเลยครับ อากาศร่มรื่นดีครับยามเช้าวันนี้นี่ มีนักท่องเที่ยวไทยเริ่มตื่นนะฮะออกมาเดินเล่นกัน ยามเช้าๆของอำเภอเกาะช้าง สี่ห้าวันที่ผ่านมาเนี่ยวันหยุดครับโอ้โหนักท่องเที่ยวลงมาเยอะมากเลยครับ การท่องเที่ยวอำเภอเกาะช้างคึกคัก ประกอบกับเอ่ออำเภออำเภอเกาะช้างเขตบางเบ้านะฮะหมู่บ้านชายทะเล จัดนิทรรศการชิมอาหารทะเล นั่งชมวิว ฟังเพลงเบาๆ นักท่องเที่ยวแน่นฮะที่นั่น แน่นขนาดเลย หลังจากมาท่องเที่ยวอำเภอเกาะช้างนะครับตื่นมายามเช้าๆเดินออกกำลังกายแถวๆชายหาดนี่ฮะชายหาด ชายหาดนี่ยาวประมาณสองกิโลเมตรครับ สองกิโลเมตร เดินไปกลับไปกลับสัก ห้ารอบ ก็ได้ประมาณสิบกิโล ก็เผาผลาญแคลอรี่ ลดความอ้วน ลดไขมัน ลดความดัน ลงไปเยอะฮะ ร่างกายเราก็จะฟูมมากขึ้น ประกอบกับตอนเช้าๆของอำเภอเกาะช้าง อากาศสดชื่นฮะ เย็นสบาย นี่นะฮะ ทำให้เรามี พลานามัยที่สุขสมบูรณ์ขึ้น มีร่างกายที่แข็งแรงขึ้น นี่นะฮะ เห็นไหม ยามเช้าของอำเภอเกาะช้าง นี่นะครับ แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอเกาะช้างนะครับ เชิญนะครับ พ่อแม่พี่น้อง เทศกาลวันหยุดปีใหม่ฮะ ปีใหม่ เรายังไม่มีที่ไปไหน ผมขอเชิญชวนนะครับพี่ เพื่อนๆ น้องๆ ทั้งหลาย มานะครับ ท่องเที่ยวอำเภอเกาะช้าง สะอาดสดใสบรรยากาศดีครับ อาหารการกินไม่แพงนะฮะ แมคโครบิ๊กซีโลตัสอยู่ในนี้พร้อมนะครับ เซเว่นเจ็ดแปด สถานที่ฮะเจ็ดแปดแห่งรองรับ นักท่องเที่ยวทั้งหลาย ชายหาดศึกษาที่สวยขาวสะอาดเนี่ยฮะเห็นไหมครับ เหมาะกับการออกกำลังกายนะครับ เหมาะกับการพักผ่อนการเล่นน้ำ ครับวันนี้รายการเกาะช้างพาเที่ยวสมชายโสดา ขอจบรายการไปแค่นี้นะครับทริปนี้เป็นการเชิญชวนนะฮะเชิญชวนเพื่อนๆให้มาเที่ยวอำเภอเกาะช้าง มาดำดื่มกับ อากาศยามเช้า อากาศยามเย็น ดำดื่มกับน้ำทะเลที่ใสสะอาดนะฮะใสสะอาด นี่นะครับ น้ำทะเลใสสะอาด เรามาเที่ยวพักผ่อนช่วงเทศกาลปีใหม่ มาชมพลุฮะ จุดกันเป็นหมื่นๆนัดนะครับ ของอำเภอเกาะช้าง ใสสว่างส่องกาวสวยทั่วท้องฟ้าของอำเภอเกาะช้างช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ เทศกาลเข้าดาวปีใหม่ เชิญนะครับ มาเที่ยวอำเภอเกาะช้าง แล้วท่านจะเจอหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านยังไม่เคยเจอนะฮะไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นพื้นทรายไม่ว่าจะเป็นหาดทราย ไม่ว่าจะเป็นเม็ดทรายที่แดงสวยขาวสะอาดนะฮะ หรือว่าเป็นน้ำทะเลที่ใส สะอาด เกาะช้างของเรายังไม่สกปรกนะครับใสสะอาดน้ำทะเล โอเคครับ วันนี้รายการเกาะช้างพาเที่ยวสมชายโสดาขอจบไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาออกกำลังกาย